ผมจะพามาดูหม้อต้มสุกี้นะครับ ตรงนี้เป็นหม้อต้มสุกี้ได้แล้วก็ปิ้งย่างได้ครับ ขนาดนะครับ ขนาด หนึ่งพันสามร้อย ห้าสิบ วัตต์ครับ ถ้าปิ้งย่างก็เป็น หกร้อย วัตต์ครับ หม้อจะอยู่ด้านบน มีความจุที่ สี่จุดห้า ลิตร ครับ หม้อตัวนี้ ใช้ไม่ได้เนื่องจาก เกิดการช็อต บริเวณ จุดต่อสายครับข้างใน ตอนนี้ผมแก้ไขไปละ ก่อนที่จะทำการประกอบคืนนะครับ ก็อยากให้ท่านผู้ชม ได้เห็นว่า หลักการทำงานของ เครื่องใช้ไฟฟ้าที่มีฮีเตอร์ เป็นส่วนประกอบ คือยังไงมั่งนะครับ ตรงนี้นะครับคือฮีเตอร์ ขั้วฮีเตอร์ ของชุดที่เป็นหม้อสุกี้นะครับ มีขนาดใหญ่กว่าครับที่ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ วัตต์ ส่วนฮีเตอร์ข้างล่างตัวเล็กเนี่ยจะเป็นฮีเตอร์ของ ปิ้งย่างนะครับ ปิ้งย่างจะมีฮีเตอร์อยู่สองชุด แล้วก็มีตัวปรับอุณหภูมิครับ ตัวปรับอุณหภูมิก็คือตัวปรับความร้อน ให้ฮีเตอร์ร้อน ตามที่เราต้องการนะครับ โอเค เราไปดูใกล้ๆกันว่า ผมมีอะไรจะให้ดูนะครับ